ผ้า
ป้า
ผ้า
พระ
ผ้า
เราไม่ควรเกิดเป็นมนุษย์เลยเราไม่รู้จักธรรมชาติสีเลือดหมู สีเลือดหมู
สีเนื้อหมู
สี
Hi guys. Today we're going to play games called ปิดหูทายคำ and we have a special guest, which is พี่ซอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจินกับเรนนี่ค่ะ I'm ready. Are you ready? Are you ready?
Tutti.
<laughs> โอเค แสดงว่าพร้อมค่ะ เอาหมวดของเล่นค่ะ สกุชชี่ สกุชชี่
โอคิซากุชิ
เฮ้ยถูกต้อง โอเค slime
สามคำ
slime
สลาม
ถูกต้อง
What?
เลโก้
เลโก้
เฮ้ยถูกต้อง ได้ยินเหรอ ได้ยินเหรอ
อีอะ
<laughs> โอ้ซิลวาเนียน
เอียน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 
ซิลวาเนียน ซิล
ซิลวาเนียน
ถูกต้อง จิ๊กซอว์
ติ๊กตอก
ไม่ใช่ติ๊กตอกจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์
ถูกต้อง ติ๊กตอกเลยโอเคบาร์บี้
บาร์บี้
เย้
ง่ายไปใช่ไหม
ของจิ๋ว
ของจิ๋ว
เฮ้ย โอ้โห เร็วมากพี่จิน สุดยอดค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว good
อีกหมวดดีกว่า
อ่ะโอเค color green
Green.
Correct. โอเค brown
Brown.
Yes.
เรนนี่นิ่ง
<laughs> นี่นิ่งเลย gray
Red.
Gray.
Gray.
Yeah.
What was it?
Gray. A gray.
Gray.
Gray, yes, gray. Blue.
Blue.
โอ้โหเร็วมาก
ง่าย
งั้นลองขอลองเป็นสี
ภาษาไทย
ใช่ สีส้ม
สีส้ม
ถูกต้อง สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
<laughs> ว่าน้องเขาได้ยินเราหรือเปล่านะ สีเลือดหมู สีเลือดหมู เด็กๆจะรู้จักแล้วนะ
สีเนื้อหมู
สีเลือดหมู
สีเหลือง
<laughs> สีเลือดหมู สีเลือดหมู ยากไปสินะอ่ะงั้นเราลองข้ามไหมสีรุ้ง
สีรุ้ง
โอ้โหสีเทา
สีเทา
สีม่วง
สีม่วง
<laughs> ง่ายไปหรือเปล่านะ
ไปหรือเปล่า ตาพี่ซอฟแล้วค่ะ จินกับเรนนี่ถอดได้
อู้
ฮัลโหล
ฮัลโหล เพลงเพราะมาก
ท้องฟ้า
เฟรนช์ฟรายไม่ใช่ธรรมชาติไม่ใช่เฟรนช์ฟราย
ท้องฟ้า
ท้องฟ้า
ถูกต้อง
เฮ้ย น้องน้องปากชัดมากเลยนะ
ลม
ฮะ
ลม
อบไม่ใช่อบอบไม่ใช่
ลม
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 ไม่ใช่ลมด้วยเหรอ
ลมลม
ลมอ๋อถูกแล้วเหรอลม
ทะเล
อะไรนะ
ทะเล
กระแตล่างแหไม่ใช่
ทะเล
ซันไลท์ แสงแดด ไม่ใช่แสงแดดปากคือแสงแดดแสงแดดอยู่นะแสงแดด
ทะเล
ซันนี่ แดดทะเล เฮ้ย
ภูเขา
ภูเขาไม่ใช่ภูเขา
ภูเขาภูเขา
ภูเขาเอ้ย
แม่น้ำ
บังคับ
แม่น้ำ
ปากน้ำช่องแคบ มันยากไปสำหรับน้องๆเลยว่ะเมฆดำ เมฆ แหลมน้ำ เฮ้ยยากอ่ะ ไม่รู้อ่ะขอข้ามค่ะ
พายุ
ปลาชู
พายุ
ปลาโข
พายุ
ฮะ ทำไมมันยากขนาดนี้อ่ะปลา
พา
พนม
ยุ พา
ปลา
พา
พลา
พา
บะ
ยุ
ดอกไม้สวยประตู
พายุ พายุ
เราไม่ควรเกิดเป็นมนุษย์เลยเราไม่รู้จักธรรมชาติ
พายุ
โอ้ยขอข้ามไปก่อนได้ไหม
ใบไม้
ใบไม้เอ้ย
ไปเลยต้นไม้
ต้นไม้ เฮ้ยอะไรไงก็ได้บ้าง
น้ำตก
สาบสูญ
น้ำตก
อะไรนะ
ตก
ลาบยอด ลาบลาบสูงลาบสูง
ตก หนู
เอาก็ลาบแล้วสูง หูยากมากขอข้ามก่อนค่ะ
แม่น้ำ
แม่น้ำเอ้ย
อันนี้อันเอาให้ได้เอาให้ได้เอา
พายุ
ประตูอีกแล้วเหรอ
พายุ
ปากช่อง อะไรนะ
พายุ
พา ไม่รู้อ่ะอันนี้ข้ามได้ไหมคะหรือหมดแล้วจริงเหรอขออีกทีนึง
พายุ
ปลาต้ม
และนี่จะวาดรูปให้
อ๋อจะวาดรูปให้โอเคค่ะ
โอ้โหรู้ไหม อุ้ย
สายฟ้า ฟ้าผ่า
เก็บดิ
พายุ โอ้ พายุ
โอ้อันนี้ยากอันนี้
ฉันฟังเป็นปลาทูอยู่นานมากอะไรว่าธรรมชาติปลาก็ธรรมปลาทูไหมหิวข้าว
ภูกัน
ผู้กัน
สีไม้
สีไม้
กระดาษ
Color
กระดาษกระดาษ
กระดาษ
ยางลบ
ยางลบเอ้ย
นาว่าพ่อกับแม่เนี่ยอ่านปากไม่เก่งเพราะพ่อกับแม่ไม่เคยทายได้
กันไกร
ฮะอันนี้พูดแล้วเหรอ
กันไกร
อะไรนะ
กันไกร
กันไกร
โค
บอกน้องบอกน้อง
กบเหลาดินสอ
อะไรนะ
กบเหลาดินสอก
บเหลาดินสอ
สมุด สมุด
สมุด
กาว กาว
หนาวเอ้ยไม่ดิเครื่องเขียนหนาวไม่ได้กาวอ้าว
วงเวียน
อะไรนะ
วงเวียน
วงเวียนเฮ้ย
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด
จบแล้ว
ว้า ยากมาก
Thank you for playing with us.
My pleasure. Yay.
Nanny, you know what I'm gonna say? If you want games, if you want any game for us to play, you can tell us. There's some games that we go play with Soft too. Please go and follow her channel at Softpomz.
Thank you so much for having me today.
Thank you for watching this video. Bye bye.
<laughs>